สวัสดีครับ รู้ไว้ก่อนเสียตังกับผมแอดมินจุ๊บนะครับ วันนี้เรามากันที่รองเท้าสายซัพพอร์ต Salming Greyhound นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Salming Greyhound คู่นี้จัดอะไรเด็ดๆมาใส่กับรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ มาในส่วนของสเปคนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ 9 US น้ำหนักอยู่ที่ 278 กรัมนะครับในไซส์ของผู้ชายนะครับ และไซส์ผู้หญิง 7.5 US นะครับอยู่ที่ 224 กรัม Stack Height กลางเท้าถึงส้นเท้านะครับอยู่ที่ 28 มิลลิเมตร Forefoot Ball of Feet นะครับอยู่ที่ 22 มิลลิเมตร drop 6 นะครับรองเท้า Salming จะเป็นรองเท้าที่ drop 6 หมดทุกรุ่นนะครับ มาในส่วนของ Upper นะครับ Upper ออกแบบให้ดูเรียบง่ายนะครับแต่แฝงไปด้วยประสิทธิภาพโดยใช้วัสดุชิ้นเดียว บางเบาประกอบกัน 3 ชิ้น เพื่อให้การสวมใส่กระชับสบายเหมาะกับการระบายอากาศได้ดีนะครับ midsole นะครับ midsole เป็น Recoil Plus ตอบสนองและเด้งได้ดีมากกว่าเดิม 20% อันนี้ทางแบรนด์เขากล่าวไว้นะครับ มาถึงพระเอกของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ครับ นั่นก็คือ Outsole นะครับ ผลิตโดย Vibram นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตพื้นรองเท้าคุณภาพสูงระดับโลกออกแบบเพื่อประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมนะครับ ทั้งพื้นแห้งพื้นเปียก และอีกทั้งยังมีความคงทนมากกว่า รองเท้ารุ่นเดิมๆนะครับ อีกถึง 25% นะครับ เชือกรองเท้านะครับ เป็นเชือกรองเท้าแบบแบนมีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้ามีความบาง น่าจะกระชับเท้าได้ดีนะครับ ดูลักษณะเชือกรองเท้ากับลิ้นรองเท้าแล้วเป็นลักษณะเดียวกับตัว On Route นะครับ On Route 3 ลักษณะเดียวกัน และเพื่อนๆนะครับที่สนใจเจ้า Salming Greyhound คู่นี้นะครับ ว่ามันจะดีดเด้งและ support ดีแค่ไหนนะครับ สามารถเข้ารับชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับ หรืออยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ทักทายกันมาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรู้ไว้ก่อนเสียตังค์ ในคลิปหน้านะครับ